สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้ครูอยากรู้ว่า ใครเอามอเตอร์ไซค์มาโรงเรียนบ้างคะ
ผมครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ครูมีข่าวสารดีๆจะมาแนะนำนักเรียน คือการทำประกันอุบัติเหตุ ข้อดีคือเบี้ยประกันถูก และเมื่อนักเรียนประสบอุบัติเหตุไม่ว่าเล็กหรือใหญ่ ทางบริษัทจะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้นักเรียนทั้งหมด
แม่ ขอตังค์หน่อย
เอาไปทำอะไรอ่ะ
เรื่องของหนูน่ะ
ก็ได้อ่ะ
ไปแม่ครับ ผมจะเอาเงินไปทำประกันอุบัติเหตุครับ ขอบคุณครับ
ทำประกันภัยไว้ดีแล้วลูก ลูกขับมอเตอร์ไซค์แม่เป็นห่วง
ผมได้สั่งยาแก้ปวด ยาแก้อักเสบให้กับคนไข้ทั้งสองคนแล้วนะครับ ค่ารักษาเข้าห้องค่ายารวมทั้งหมดคนละสามพันบาทนะครับ
ทำไมค่ารักษาแพงจังคะหมอ ไม่เป็นไรนะคะคุณแม่ ลูกคุณแม่ได้ทำประกันอุบัติเหตุไว้กับดิฉัน ค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเดี๋ยวดิฉันจ่ายเองค่ะ
ดีแล้วครับที่ทำประกันอุบัติเหตุเผื่อไว้ คนสมัยนี้ประมาทอุบัติเหตุจึงเกิดได้ง่าย
ลูกของคุณแม่ไม่ได้ทำประกันอุบัติเหตุไว้กับครูค่ะ
นี่ค่ะหมอ เอาเงินไปทำอะไร ไหนบอกว่าเอาเงินไปทำประกัน